สวัสดีครับ tinnysoft.com ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สำหรับวิดีโอสอนชุดนี้ผมจะพามาใช้ Layout นะพามาสร้าง Layout กันดีกว่านะครับ ว่า Layout เนี่ยมันสร้างกันยังไงนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะพามาสร้าง Label กัน Label คืออะไร Label ก็คือ เป็นวัตถุวัตถุหนึ่งที่ใช้ในการวางข้อความเฉยๆเอาละมาต่อนะครับผมขอลบ ไอ้พวกนี้ออกก่อน เอาละนะครับ ในวิดีโอชุดนี้ นะครับวิธีการสร้าง Label นะครับวิธีการง่ายที่สุดก็คือการลากไปวางนะคลิกที่ Component นะครับคลิกที่ Label แล้วก็ ไปวาง เราจะเขียนข้อความแล้ว สามารถ สร้าง Label นะครับ แล้วยืดออกไป หรือไม่ก็สร้างตรงนี้ก็ได้ property text นะครับ label แบบนี้ ก็นี่ตัวมันเล็กใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จัดฟอนต์มาตรงฟอนต์นะฮะ เลือกเป็น 14 แล้วก็มายืดปรับตรงนี้เอาการจัดตัวหนังสือก็ตรงนี้ฮะ horizontal alignment เป็น center นะครับมันก็อยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่คือการสร้าง label ง่ายๆนะครับ คราวนี้เนี่ย เราจะเอาค่าออกจาก label ยังไง นะครับขั้นตอนแรกต้องตั้งชื่อก่อน มันชื่อว่า LBL label ใช่ไหม คราวนี้ผมจะแสดงข้อความว่าไอ้ label ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ โดยการ รันแล้วก็เด้งขึ้นมาเลย นะครับ แสดงเป็น คอนโซลก็ได้แล้วนะ สร้างอีเวนต์ก่อน คลิกขวา add event listener ก็เลือกเป็น อะไรดีอะ คลิกนี่มา add event listener เลือกเป็น Windows แล้วก็ Opened คือเมื่อตอนเปิด นะครับ มันก็จะให้ตรงนี้ สร้างตรงนี้เลย Opened นะครับตรงนี้ ไม่อยู่ตรงส่วนนี้พอดีเลยเป๊ะนะครับแล้วก็เขียนโค้ดไป ก็ มันชื่อว่า string ใช่ไหมก็สร้าง string label อ่ะชื่อนี้ละกัน เท่ากับ L B L ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย control space bar หนึ่งทีครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ เออ มันไม่ขึ้นให้ เป็นเพราะอะไร โทษทีนะครับ มาที่ design ใหม่ คลิกที่ Label นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ go to dimension ให้เป็น public นะครับ ให้หน้าโค้ดมันมองเห็นตัวแปรตัวนี้ คลิก เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละเอาใหม่ สร้างใหม่ string lbl เท่ากับ l control space bar อีกทีหนึ่ง b l เอ๊ะ ใช่ไหม ดูดีไซน์ใหม่ชื่อว่าอะไร มันหายไปแล้วอะหายไปไหนอะมันหายไปไหนอะต้นแซดเหมือนกันอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ มันชื่อว่า lbl label คลิก มันหายไปเลยอะ save ไม่น่าหายได้นะ ไปที่ source นะครับ แล้วก็เอาใหม่ string l b l เท่ากับ l b l label dot มีไหม ไม่มี แสดงว่ามันไม่มาแน่นอนเลย อ่ะ เราไปคลิกใหม่ คลิกตัวนี้นะ ตัวนี้ convert local field คลิก อ่ะ เรียบร้อยละ มาดูหน้า source สิ มันเจอไหม string lbl เท่ากับ l bl เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าดีไซน์ใหม่ คือให้เราคลิกตัวนี้ คลิกที่ตัว เอ้า มันหายไปไหนแล้วอ่ะ คือโค้ดมัน error อยู่ นี่ไง label อ่ะ เดี๋ยวนะแสดงว่าโค้ด error แน่เลย อ่ะ โอเค คลิกตรงนี้ครับ ให้ convert ไปที่ public มันจะได้หน้าโค้ดจะได้มองเห็นนะครับ L label dot get text นะครับ ก็คือไปดึงข้อมูลที่อยู่ใน label ออกมาที่เป็นข้อความนะ แล้วก็ system dot out dot print line นะครับ ดึงตัวแปร lbl มาใช้แบบนี้ครับ ผมจะรันละชุพอรันก็จะขึ้นตรงนี้ว่าการสร้าง label นะครับ ในคอนโซลเรานี่แหละนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ก็ถือว่าโปรแกรมเราใช้งานได้นะครับ แบบนี้ นี่คือการดึงค่าข้อมูลที่อยู่ใน Label มาใช้นะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยดึงละ เป็นการสร้างข้อมูลเฉยๆข้อความเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ ต้องขออภัยที่พูดยืดยาว <laughs> เดี๋ยวเจอกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ